นี่นั่นมันไซเรนเฮดที่กำลังจะไล่จับไดโนเสาร์นั่นมันฮักกี้วอกกี้วิ่งไล่จับไดโนเสาร์ไทรเซราทอปส์นี่ทันจัดการมาเลยยิง อุ้ยมันไล่ยิงไดโนเสาร์ใหญ่เลยอะทัน อุลตร้าแมนสุดยอดเลยนั่นแหละนั่นแหละ อุ้ยทำไมเหมือนได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์อยู่แถวๆนี้เนี่ยเฮ้ยแปลกอะ เฮ้ยทันได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์ไหมอะ เฮ้ยเสียงเฮลิคอปเตอร์มันมาใกล้เข้าไปทุกทีอะทัน
ใช่มี่
เสียงแปลกๆมากเลยอะเฮ้ยต้องมีอะไรแน่ๆเลยอะ เสียงมันใกล้บ้านเรามากเลยอะทัน
ใช่มี่
อย่าบอกนะว่ามันมาแถวๆนี้อะเฮ้ยแต่ทำไมเรามองไม่เห็นน่ะ
ไปไหนแล้วสิ
เฮ้ย นั่นไงเสียงเฮลิคอปเตอร์มันมาส่งพวกสัตว์ประหลาดนี่เองอะทัน
ใช่มี่
แล้วพวกสัตว์ประหลาดมันวิ่งไล่ไดโนเสาร์ใหญ่เลยอะเฮ้ย สงสารไดโนเสาร์จังเลยวิ่งกันใหญ่แล้วว่ะ เฮ้ยทันดูนู่นสิ เฮ้ยนั่นมันไซเรนเฮดที่กำลังจะไล่จับไดโนเสาร์ไทรเซราทอปส์นี่ทันเฮ้ย
ไปดูลาคิวซีสิ
เฮ้ย นั่นมันฮักกี้วอกกี้วิ่งไล่จับไดโนเสาร์ไทรเซราทอปส์นี่ทัน
ใช่มี่
หุย เราต้องช่วยมันแล้วแหละไปเอาปืนมาเร็ว การมาเลยยิง นั่นแหละทันจัดการมันเลยฮักกี้วักกี้มันชอบวิ่งไล่ไดโนเสาร์ดีนะร้ายกาจนะฮักกี้วักกี้เนี่ย เย้สำเร็จหวังว่ามันจะไม่มาอีกนะเฮ้ย ทันมันมานู่นแล้วจัดการมันเร็ว เย้สำเร็จหุยทันดูนั่นดิไซเรนเฮดออกปืนอุ้ยอุ้ยไปหนีก่อนเร็วเร็วเร็ว อุ้ยมันไล่ยิงไดโนเสาร์ใหญ่เลยอะทันโอ้โห
ไม่กลัวรู้แล้ว
เฮ้ยโกโกวามาแล้วเย้ จัดการมันเลยโกโกวา นั่นแหละนั่นแหละอุ้ย เย้โกโกวาสุดยอดเลยทันดูนู่นสิอุ้ยไซเรนเฮดอะไรนั่นน่ะเฮ้ย
โอ้ยอุลตร้าแมนมานู่นแล้ว
เฮ้ยอุลตร้าแมนมาจริงๆด้วยเย้ จัดการมาเลยอุลตร้าแมน yes ว้าวอุลตร้าแมนสุดยอดเลยนั่นแหละนั่นแหละเสร็จแน่เจ้าไซเรนเฮดเจออุลตร้าแมนไปเป็นไงล่ะ อุ้ยอุลตร้าแมนสุดยอดเลยบ๊ายบายอุลตร้าแมน อุ้ยโกโกวาไปส่งไดโนเสาร์แล้วเย้
บ๊ายบายโกโกวา
โอเคฝากทุกคนกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทันทันกับแม่ติ๊กได้ทำคลิปสนุกๆต่อไปด้วยนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย โอเคบ๊ายบายไดโนเสาร์